เอาละครับก็วันนี้อยู่กับรหัสรองของผมเองนะครับถึงจะเป็นรหัสรองแต่ของดีกว่ารหัสหลักเยอะเลยนะครับรหัสหลักกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ก็วันนี้ก็จะมาสุ่มถังที่ผมดองเยอะมากนะครับผมได้ถังนี้มาจากกิจกรรมนี้ครับ ก็ ผมนะครับสุ่มนะครับดวงผมค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมก็ได้ไปที่ตรงนี้นะครับนี่ แล้วผมก็ทำการใช้เจ้านี่นะครับซื้อนี่นะครับจนหมดเลยนะครับก็ผมก็ได้เจ้านี่มานะครับ นี่ผมก็ได้ไอ้เจ้าบาร์นี้มา10,000กว่าอันแล้วก็ได้เอามาอันนี้ถังนะครับแล้วผมก็ได้อันนี้ไอ้ลูกวิญญาณนะครับมาอีกนะครับก็ได้เอามา 15,000 นะครับก็ได้เอามาทำการสุ่มไอ้นี่นะครับไอ้อันนี้นะครับแล้วก็เอามาสุ่มถังด้วยนะครับ ถือว่าดวงค่อนข้างดีครับไอ้เจ้าอันนี้นะครับคือกล่องสมบัติของข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ผมเคยได้ 2,000 ด้วยอันเนี้ยโคตรดีอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่ม108ถังกันดีกว่า นะครับถ้าเสียง มันเบาๆดับๆเบาๆดับๆเสียงดังเสียงมันดังหรือมันเบาเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้และถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมไม่รีรอนะครับผมรีบนะครับ แบตจะหมดนะครับ ไปนะครับหนึ่งทางแรกนะครับสกูปไป โอ้โห สองถังละ3ถัง4ถัง5ถัง6ถัง7ถัง8ถังก็ยังไม่มานะครับมา10ถังนะครับดุม มาครับโอ้โหออกมาแล้วนะครับตัวเดียว S ระดับ S นะครับไม่เกลือมากเลยนะครับไปต่อเลยนะครับตบมาครับ ก็80ถังนะครับโอ้ได้ A ได้ไอไม่ได้ A ได้ซันจิมาแล้วนะครับชืบมาต่อนะครับมาชืบมาครับชืบมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย นี่ครับได้โซโลนะครับโอ้โห อัดคลิปเราไว้แล้วก็ดีใจจริงๆดวงดี นะครับวันนี้ก็ดวงดีไปอีกวันหนึ่งนะไอชืบมาครับ ไอชไม่ได้นะครับขออีกสักตัวได้ไหมซันจิเนี่ย เหมือนจะดวงดับแล้วนะครับ โหดับตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ โอ้โหเกลือเลยนะครับ เค็มปีเลยนะครับ ตอนแรกๆก็ยังหวานเจี๊ยบอยู่นะครับตอนนี้เค็มปีเลยนะครับ สับมาครับ โอ้โห โอ้โหมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วหนึ่งตัวนะฮะไอ้สองตัว10ถังสุดท้ายนะครับ กระเดือกกระเดือมาก โอ้โหผมยอมเลย กูเลยยอมใจมึงเลย นะครับก็รางวัลนะครับโอ้ เย็ดชุดระดับ7ดาวอะเอาเรื่อง ระดับ7ดาวอะ ที่ผมได้สุ่มต่อปะเนี่ย ที่ผมได้สุ่มต่อทุกคน มาครับผมก็สุ่มต่ออีก5ถังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันอีก5ถังเอ้ยอีกมาก็อีก10ถังนึงนะครับก็118ถังนะครับสืบมานะครับ เกลือเค็มๆเลยนะครับ ก็เค็มๆดีๆอร่อยๆนะครับ ซุปเซซุปเผ็ดกัดเลยนะครับ มาดูกัน ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามารับของโซโรนะอะโซโรกันเลยดีกว่า นะครับ ก็ดวงดีค่อนข้างที่แย่เลยนะครับ มาครับ มา ก็ดวงค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ก็ว่าเป็นดวงนะครับเป็นดวง ก็นะครับก็เอากันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอนี่ครับ มี 2,000 กว่าอัน เอ้ยอันนี้แลกไม่ได้แล้วอ่ะลืมเดี๋ยวไปแลกอันเงินแล้วกันนะครับ ไอ้เงินนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์แล้วครับ ก็เดี๋ยวก็ไอ้วิญญาณนะครับ ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้นะครับ วิญญาณก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่ มาสุ่มปาสกูปนะครับ มาป่า สกูปมาต่อครับมาเรียนะครับ ก็ เค็มนะครับ ก็เค็มๆนะครับ ทุกคนก็ไม่ต้องเสียใจไปเค็มๆหน่อยๆนะฮะ ไม่105นะ สกูปมาครับ2โอ้โห โอ้โห สกูป จุบจุบอาชุบปุดุปุดุนะครับ แล้วสุ่มครั้งหนึ่งนี่ได้มาทั้งหมด3ตัวกันด้วยกันนะครับ เอามาอัพต่อได้นะ รับพลังแห่งการต่อสู้ ลูอุโนอาโซโลโอ้1 2 3 4 5 5ตัวเลย โอ้โห มันจะไม่เค็มอีกต่อไปนะครับ แล้วขอเอากันครับ ก็เพื่อ สันติลักษณ์ศักดิลกนะฮะ ทรัพย์สินมันเยอะนะฮะ ค้อนมันไทยค้อนมันไทย กู ตอนนี้กำลังหิวนะครับ ไม่ใช่หิวนะฮะ ไม่ใช่หิวข้าวนะหิวเงินนะครับกับเราก็หิวดวงวิญญาณนะครับ กินดวงวิญญาณไปนะครับ จูบกึบนะครับเราทำ4,000แล้ว ผมว่าน่าจะยังไม่พอนะ แต่ก่อนเอาเอสเอาเอ้ยเอาซอฟดีนะครับ ทิ้งก่อนไม่ แล้วเราเอาบางตัวออกนะครับ ก็บางตัวก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะ แล้วก่อนนะ วันที่ผมไม่ได้ปั้นนะปั้นก็ไม่มีนะ ก็เดี๋ยวซันจิเรามันน่าจะไม่ได้อัพนะครับ ผมว่าผมจะไม่ได้ปั้นซันจินะฮะ ก็ซันจิก็น่าจะหยุดอยู่ที่11ดาวแล้วนะครับ แค่นี้ก็แรงแล้วนะครับ คือแบบ ตัวละครเนี่ยน่าจะตันอยู่กับที่10ดาวนะครับหมายถึงพลังสูงสุดของมัน พลังที่แรงที่สุดนะโอ้ย 7,000นะกูจะรอดเปล่าอ่ะ จะรอดถึง 7,000 หรือเปล่า เรามาดูกันเลย ผมเหนื่อยว่ะ แต่ผมขอ คือเพื่อของดีๆนะครับ โซโลเรามี5ตัวพอดีนะครับ แล้วก็สามารถสืบทอดได้นะครับ โซโลผมก็จะ10ดาวแล้วนะครับ ผมก็นะครับ ก็ดีใจ กูว่า11กูว่า12ดาวได้ว่ะ เหี้ย12ดาวอู้กูดีใจ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาดีใจ เราจะมาสบดุปปับปับสบดุปปับปับปิกฟักปักปักมันตะมากับมันตัวรักกัน ไอ้มันตัวรักมันตัวรักกัน ออนนซออนนซอ อาตะแกได้ชื่อ แต่ดาดาดา ยายาก็ชื่อไอบากูเลบอโนเยโนมาไม่คามา อัตตุเกไตซึ รู้สึกว่ามันเกลือมันเกลือนิดนึงนะ แต่คือได้โซโลมา3ตัวนะฮะ100ถังหนึ่งก็ คุ้มอยู่นะครับ ก็คุ้มมากเลยนะครับ มันโคตรจะคุ้มเลยนะครับ คือไอตัวละคร10ดาวเนี่ยไอหุ่น10ดาวนะเรามันมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือเราสามารถเอามาอัพนี่เอามาอัพตัว11ดาวหรือตัว10ดาวเท่ากันได้ หรือจะเอามาสืบทอดนะครับ นี่พอดีเลยนะครับ ผมลืมไป ผมขอย่อยโซโล เบิกมานะครับเรียบร้อยนะครับ ก็โซโลก็ หยุดมาแล้วนะครับ โซโลก็หายกลืนไปแล้วนะครับ ก็มาทำเริ่มต้น ก็เลย สืบทอดไม่ได้เหรอ โอ้น่าเสียดายนะครับ ก็ เหมือนว่าจะสืบทอดไม่ได้นะครับทุกคน ก็เสียดายนะครับ แต่ก็เอามาอัพซันจิดีกว่า กูจะเอาโซโลวะ กูปั้นโซโลดีกว่า โซโลมา ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย